เคยไหมครับที่คบใครแล้วต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง เคยไหมครับที่ให้โอกาสคนแล้วกลับต้องถูกหักหลัง วันนี้ผมมีเรื่องเล่าสั้นๆ เรื่องหนึ่งที่จะเปลี่ยนมุมมองการคบคนของคุณไปตลอดกาล ในสวนหลังบ้านแห่งหนึ่ง มีต้นไทรใหญ่เก่าแก่อายุหลายสิบปี ใบไม้แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา แข็งแรง มั่นคง ใต้ต้นไทรนั้นมีกระถางดอกไม้หลายใบตั้งเรียงรายกัน กระถางแรกเป็นกระถางดินเผาธรรมดา ปลูกกุหลาบไว้สวยงาม ดูแรกเริ่มกุหลาบบานสะพรั่ง หอมฟุ้งไปทั่ว แต่อยู่มาวันหนึ่ง ใครที่เข้าไปใกล้ต้องสะดุดกับหนามแหลมคมที่แฝงมากับความสวยงาม บาดมือใครต่อใครไปหลายคน กระถางที่สองปลูกตะบองเพชร ดูภายนอกเต็มไปด้วยหนามทั่วทั้งต้น ไม่น่าคบหา แต่ภายในกลับกักเก็บน้ำไว้มากมาย และในยามแล้งจัด มันคือพืชเพียงไม่กี่ชนิดที่ยังเขียวแข็งแรงอยู่ได้ กระถางที่ 3 ปลูกต้นแพงพวย ดูอ่อนโยน น่าทนุถนอม ใบดกและดอกสวย แต่ใครจะรู้ว่าทั้งต้นมีพิษร้าย หากเผลอกินเข้าไป อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ กระถางที่ 4 ปลูกต้นบวบ ดูเถาไม้ไม่น่ามอง ไม่มีดอกสวยโดดเด่น แต่พอถึงเวลามันออกผลให้เก็บกินได้ เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต้นไทรที่อยู่ตรงนั้นมานาน มองดูกระถางทั้งหมดด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของมัน ไทรไม่เคยพยายามถอนกุหลาบเพราะหนามของมัน ไม่เคยเหยียดหยามตะบองเพชรเพราะความขรุขระ ไม่เคยทำลายแพงพวยเพียงเพราะมันมีพิษ และไม่เคยละเลยบวบเพียงเพราะความธรรมดาของมัน ไทรเรียนรู้ที่จะอยู่เป็นและคบเป็น สำหรับกุหลาบไทรชื่นชมความงาม แต่ระวังหนาม สำหรับตะบองเพชรไทรรู้ว่ายามขาดแคลน นี่คือเพื่อนที่แข็งแกร่ง สำหรับแพงพวยไทรสอนให้ลูกหลานรู้ว่า อย่าเผลอไปกัดกินมัน สำหรับบวบ ไทรให้มันใช้พื้นที่เลื้อยไปเรื่อยๆ โดยรู้คุณค่าในยามจำเป็น แล้วบทเรียนอะไรที่เราได้จากเรื่องนี้บ้าง 1. รู้จักธรรมชาติของคนให้หลากหลาย คนรอบตัวเราล้วนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย หน้าที่ของเราไม่ใช่การเปลี่ยนเขา แต่คือการทำความเข้าใจในธรรมชาติที่แตกต่าง แล้วปรับตัวเราให้อยู่กับธรรมชาติเหล่านั้นอย่างเหมาะสม 2. พัฒนาตนเองให้เป็นเหมือนต้นไทรแทนที่จะเป็นแค่กระถางที่ต้องคอยรับอิทธิพลจากดินและพืชภายใน จงเป็นต้นไทรที่มั่นคงในตนเอง มีรากลึกแห่งหลักการ มีลำต้นแข็งแกร่งแห่งศีลธรรม และมีพุ่มใบกว้างแห่งปัญญา 3. ใช้สติกำหนดระยะห่าง คนบางคนเหมือนกุหลาบ คบได้แต่ต้องมีระยะ ระวังหนามแห่งคำพูดและผลประโยชน์ คนบางคนเหมือนตะบองเพชร ดูแข็งกระด้างแต่พึ่งพาได้ในยามคับขัน คนบางคนเหมือนแพงพวย รู้เป็นพิษก็อย่าไปใกล้ชิดจนเกินไป คนบางคนเหมือนบวบ ธรรมดาแต่มีคุณค่าในยามจำเป็น 4. ให้โอกาสบนพื้นฐานการสังเกต ไม่ใช่ความรู้สึกชั่ววูบ ใช้เวลาและฤดูกาลในการเรียนรู้ว่า ธรรมชาติของแต่ละชีวิตเป็นเช่นไร 5. ที่สำคัญที่สุด เป็นดินที่ดีสำหรับตัวเอง ไม่ว่าคนรอบข้างจะเป็นอย่างไร สิ่งที่ควบคุมได้เต็มที่คือใจของเราเอง การดำเนินชีวิตในสังคมที่มีคนหลากหลายลักษณะ ไม่ใช่การพยายามหาคนดีที่สุดมาคบ แต่คือการพัฒนาตนเองให้แข็งแกร่ง และมีสติพอที่จะอยู่กับคนทุกประเภทได้โดยไม่ทุกข์ และเลือกที่จะเก็บเกี่ยวแต่สิ่งดีๆ จากพวกเขา นั่นคือศิลปะการใช้ชีวิตที่แท้จริง ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ หากได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้ อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สวัสดีครับ